คำขวัญวันเด็กประจำปีนี้อ่ะ คืออะไรอ่ะรู้ไหม
เอออะไรนะ มองโลกกว้าง คิดสร้างสรรค์ เคารพความแตกต่าง อะไรอะจำไม่ได้เพื่อน
มองโลกกว้างคิดสร้างสรรค์ เคารพความแตกต่าง ร่วมกันสร้าง ประชาธิปไตย แค่นี้เองสั้นๆไม่ได้ยาวเลยอ่ะ
เออ สมองไม่ดีเพื่อน ใหญ่แต่ตัว แต่สมองเล็กมากเลยเพื่อน
ทำไมแก จำได้แม่นจังอ่ะ
งงมากเลย แกนี่ฉลาดเวอร์
ก็มันมีมาทุกปีอยู่แล้วอ่ะ มาสั้นๆฟังปุ๊บ เข้าใจปั๊บ ง่ายๆ